สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อกันในส่วนของการสรุปหนังสือที่มีชื่อว่า เทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ โดยคลิปนี้จะเป็นบทที่ 2 เราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรกัน ว่าทำไมเราถึงทำกิจวัตรอะไรไม่ได้อย่างต่อเนื่องสักที หากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ชมบทที่ 1 สามารถกดคลิปแนะนำที่ขึ้นบนจอได้เลยนะคะ สำหรับใครที่พร้อมแล้ว เรามาต่อกันในส่วนของบทที่ 2 ได้เลยค่ะ กิจวัตรนั้นคืออะไร ในหนังสือจะบอกไว้ว่า กิจวัตรหมายถึง การทำบางสิ่งบางอย่างไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง คำคำนี้ในแบบที่เราเข้าใจง่ายๆก็คือ สิ่งที่ทำไปโดยไม่ต้องคิดและทำมันไปได้ตลอด ตัวอย่างเช่น การแปรงฟัน ตอนเด็กๆ เราอาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่คอยบอกเราเวลาแปรงฟัน เช่น ก่อนนอนอย่าลืมแปรงฟันนะ หรือทานข้าวเย็นเสร็จอย่าลืมแปรงฟันนะลูก สิ่งเหล่านี้ที่ต้องคอยมีคนบอก เพราะว่ากิจกรรมนี้มันยังไม่เป็นกิจวัตร แต่ในตอนนี้เราสามารถทำได้โดยที่ไม่มีใครบอก เพราะการแปรงฟันมันได้กลายมาเป็นกิจวัตรของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กิจวัตรเหล่านี้เกิดจากการที่เราทำซ้ำเป็นพันๆครั้ง มันจึงถูกฝังลงไปในจิตใต้สำนึกของเรา เลยทำให้เราทำสิ่งนั้นได้โดยไม่รู้ตัว แล้วถ้ามันเป็นกิจวัตรที่ไม่ดีล่ะคะ บางทีอาจจะทำให้เราไม่รู้หรอกว่าตัวเราทำอะไรลงไปบ้าง เช่นนิสัยแย่ๆ บุคลิกภาพที่ดูไม่ดี ที่เกิดจากการทำกิจวัตรซ้ำๆจนชิน แม้กระทั่งคำพูดที่แย่ๆ ที่ออกมาจากปากเราโดยที่เราไม่รู้ตัว และเพราะอะไร ทำไมเราจึงไม่สามารถทำบางอย่างได้อย่างต่อเนื่องจนเป็นกิจวัตร จริงๆ แล้ว สมองเรานั้นอยากทำแต่เรื่องสนุกๆ และอยากทำมันไปอย่างต่อเนื่อง แต่สมองก็จะไม่ชอบที่จะทำเรื่องไม่สนุกเช่นกัน และที่สำคัญ เมื่อมันไม่สนุก สมองก็ไม่อยากที่จะทำมันอย่างต่อเนื่องแน่นอน ถ้าเราบอกว่าให้เล่นเกมในโทรศัพท์มือถือตลอดเวลาเดินทางไปทำงาน ตรงนี้ก็คงจะเป็นกิจวัตรที่สนุกน่าดู แต่กลับกันหากเป็นการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อเสริมความรู้ล่ะ แบบนี้สมองก็คงคิดว่ามันเป็นกิจวัตรที่ไม่สนุกเลย และทำให้เราไม่อยากทำมันไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งสองอย่างที่เราได้ยกตัวอย่างไป มันก็คือ กิจวัตรที่ทำแบบต่อเนื่องได้ และกิจวัตรที่มักล้มเลิกกลางคัน สิ่งที่สมองเอาไว้ใช้ตัดสินใจว่า เรื่องนี้จะทำต่อหรือไม่ทำต่อ นั่นก็คือ สิ่งที่ทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่สนุกหรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือ สมองจะทำแต่สิ่งที่สนุกได้อย่างต่อเนื่อง แต่เรื่องไหนที่ไม่สนุก สมองก็พยายามบ่ายเบี่ยงหลีกหนีไปให้ไกล หรือแทบไม่อยากจะคิดถึงกันเลยทีเดียว งั้นเรามาลองยกตัวอย่าง เปลี่ยนเรื่องที่ไม่สนุกให้ดูสนุกขึ้นมากันดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันนี้เรามีเรียนภาษาอังกฤษ ในแบบที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรกว่ามันเป็นกิจวัตรที่ไม่น่าสนุกเท่าไหร่ เจอแบบนี้เราก็คงหาเรื่องที่ไม่อยากเรียนต่อใช่ไหมคะ เพราะสมองมันบอกเราว่าการไปเรียนภาษาอังกฤษเป็นเรื่องที่ไม่สนุกเลย แต่ถ้าเราปรับมุมมองใหม่ว่า ในการเรียนภาษาอังกฤษครั้งนี้ ครูต่างชาติที่สอนเราหน้าตาเหมือนทอมครูซล่ะคะ เพราะจริงๆแล้วหน้าตาเขาก็มีส่วนคล้ายนะ มันอาจจะทำให้เราสามารถหลอกสมองได้ว่า วันนี้เราต้องมาเรียนภาษาอังกฤษกับทอมครูซ น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สมองเราก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกัน และมันจะส่งผลกลายเป็นเรื่องสนุก มันจะเป็นสิ่งที่เราอยากทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้น การทำให้สมองรู้สึกตื่นเต้น หรือสนุกจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ขอแค่เราลองตั้งโจทย์เพื่อหลอกสมองดูบ่อยๆ เราก็จะค้นพบว่าการกระทำแบบไหนที่ทำให้เราสนุกต่อกิจกรรมนั้นๆ และสามารถทำมันไปได้อย่างต่อเนื่องจนเป็นกิจวัตร เมื่อเราเข้าใจเรื่องที่สมองสนใจว่าเรื่องไหนสนุกเรื่องไหนตื่นเต้นแล้ว ส่วนถัดไปของหนังสือที่จะพูดถึงต่อก็คือ จริงๆแล้วเราทุกคนถูกควบคุมด้วยกิจวัตรด้วยกันทั้งหมด อธิบายง่ายๆก็คือ การที่ตัวเราเป็นเราได้ในปัจจุบัน มีความชอบ ความสนใจในเรื่องไหน มันเกิดจากการที่เรามีการสร้างกิจวัตรนั้นขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย จนหลอมกลายมาเป็นตัวเราได้ในทุกๆวันนี้ ในส่วนนี้เราจะมาลงลึกถึงรายละเอียดที่ว่าทำไมสมองถึงมองว่าเรื่องไหนสนุก และเรื่องไหนไม่สนุก อย่างที่เราได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ โดยปกติสมองของมนุษย์จะถูกตัดสินด้วยข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาว่าเรื่องไหนดี เรื่องไหนแย่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าวันหนึ่งมีคนรู้จักมาทักขอความช่วยเหลือ หากคนคนนี้มีความทรงจำในอดีตที่ดีด้วย เราก็คงอยากช่วยเหลือ แต่หากคนนี้มีความทรงจำในอดีตที่แย่ เราก็คงไม่คิดอยากจะต้อนรับหรือช่วยเหลือด้วยซ้ำ สมองก็เช่นกัน หากสมองมีข้อมูลในอดีตและตัดสินว่ารู้สึกดีต่อเรื่องนี้ มันก็อาจทำให้สมองคิดว่าจะลองทำดูเพราะน่าสนุกดี แต่หากข้อมูลในอดีตรู้สึกแย่ต่อเรื่องนี้ สมองก็จะบอกเราว่าเรื่องนี้ไม่สนุกแน่นอน หนีมันไปให้ไกลเลยดีกว่า พูดง่ายๆก็คือ ความรู้สึกสนุกหรือไม่สนุกเป็นตัวกำหนดผลที่ตามมาทั้งหมด และยิ่งไปกว่านั้น สมองของคนเราสามารถจดจำเรื่องที่แย่ได้ดีกว่าเรื่องที่ดี เพราะความสามารถในการจดจำของมนุษย์นั้นดีเกินไป ทำให้เราถูกควบคุมด้วยความทรงจำแย่ๆในอดีต จึงทำให้เราไม่สามารถทำบางอย่างที่รู้สึกแย่ให้เป็นกิจวัตรได้ ถ้าจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องเรียนภาษาอังกฤษที่พูดไปก่อนหน้านี้ เมื่อเราได้รู้ว่าเราจะต้องเรียนภาษาอังกฤษ สมองก็จะไปขุดความทรงจำแย่ๆเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ออกมา เช่น เราอาจเคยพูดศัพท์ผิด หรือตอบคุณครูไม่ได้ ทำให้เรามีเหตุการณ์แย่ๆกับเรื่องนี้ จึงทำให้สมองคิดว่าเรื่องนี้ไม่สนุกและไม่อยากทำมันต่อนั่นเองค่ะ แต่หากเราสามารถสร้างความทรงจำที่ดีใหม่ มองหาเรื่องดีๆ หรือเหตุการณ์ดีๆ ที่จะทำให้มันสนุก เราก็จะสามารถหลอกสมอง เปลี่ยนเรื่องแย่ๆให้กลายเป็นเรื่องที่ดีได้ โดยเทคนิคนี้ในส่วนท้ายคลิปจะมาพูดถึงกันค่ะ ว่าทำยังไงให้เราหลอกสมองให้ทำในสิ่งที่คิดว่ามันเป็นเรื่องแย่ ให้กลายเป็นเรื่องที่ดีได้ ตอนนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่สมองบอกว่า เรื่องนี้รู้สึกดี เรื่องนี้รู้สึกแย่ไปแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ในหนังสือก็จะอธิบายต่อว่า หากเป็นเรื่องที่รู้สึกดี เราจะพยายามเข้าใกล้ แต่หากเป็นเรื่องที่รู้สึกแย่ เราก็จะพยายามถอยห่าง คนที่ทำสิ่งต่างๆได้ดี ก็คือคนที่เข้าใจหาสิ่งที่จำเป็น และถอยห่างจากสิ่งที่ไม่จำเป็น ส่วนคนที่ทำสิ่งต่างๆได้ไม่ดีก็คือ คนที่ถอยห่างจากสิ่งที่จำเป็น และเข้าหาสิ่งที่ไม่จำเป็น ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีของคนที่ทำสิ่งต่างๆได้ดี เขาอาจมองว่าหนังสือมีประโยชน์ เขาเลยพยายามที่จะพกหนังสือติดตัวอยู่เสมอ พอมีเวลาว่างนิดหน่อย เขาก็จะหยิบขึ้นมาอ่านทันที แบบนี้จึงเรียกว่าเขาหาสิ่งที่จำเป็น หรือบางคนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก เวลาเข้าไปร้านสะดวกซื้อ เขาก็ไม่เดินไปในโซนขายขนมหรือของหวาน แบบนี้ก็จะเรียกว่าถอยห่างจากสิ่งที่ไม่จำเป็น และแบบนี้ก็คือรูปแบบพฤติกรรมของคนที่ทำอะไรได้ดี ส่วนคนที่ทำอะไรได้ไม่ดี ก็คือคนที่มัวแต่เข้าหาสิ่งที่ไม่จำเป็น จึงทำให้ยกเลิกกิจวัตรที่แย่ๆไม่ได้สักที ในหนังสือบอกไว้ว่าในการสร้างกิจวัตรนั้น เราจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่า มนุษย์มีความต้องการอยู่สองแบบคือ ความต้องการที่ใช้ชีวิตสบาย กับความต้องการมีชีวิตที่สมบูรณ์ ความต้องการที่สบาย หมายถึง ความต้องการขั้นพื้นฐาน อาหาร การนอน และความต้องการทางเพศ อีกทั้งยังมีเรื่องของสิ่งต่างๆ อำนาจ และความต้องการผลประโยชน์ส่วนตัว ส่วนความต้องการชีวิตที่สมบูรณ์ หมายถึง ต้องการที่จะตระหนักรู้ตัวเอง ต้องการพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ดีขึ้น เป็นต้น โดยเวลาที่เราจะสร้างกิจวัตรนั้น ความต้องการทั้งสองแบบนี้จะปะทะเข้าหากัน ถ้าหากเราต้องการชีวิตที่สมบูรณ์ และคิดว่าอยากทำกิจวัตรที่ช่วยให้ชีวิตดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องการชีวิตที่สบาย และคิดว่าจะทำไปให้ยุ่งยากทำไม หากความต้องการที่จะใช้ชีวิตสบายเป็นฝ่ายชนะ เราก็จะสร้างกิจวัตรไม่ได้ ถึงแม้ในหัวจะรู้ว่าควรทำแบบนี้นะ แต่เพราะความที่อยากสะดวกสบายมากกว่า เราจึงเลิกใส่ใจและคิดว่าไม่ทำมันดีกว่า การระลึกถึงการใช้ชีวิตอย่างสมบูรณ์ โดยไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความสะดวกสบายตรงหน้า จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้เสมอ และสามารถทำกิจวัตรนั้นๆได้สำเร็จ แล้วเราจะทำยังไง หากเราต้องการจะเลือกชีวิตที่สมบูรณ์ โดยไม่ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความต้องการที่อยากจะสะดวกสบาย คำตอบก็คือ เราจะต้องสร้างภาพตัวเองในอุดมคติ ในการสร้างกิจวัตร เราต้องบอกตัวเองให้ทำสิ่งหนึ่งซ้ำๆ หากเราไม่มีความคิดที่จะเป็นแบบนี้ ก็ยากที่จะทำอะไรได้อย่างต่อเนื่อง และถ้าหากเรามีความเชื่อมั่นมันมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะทำให้สิ่งนั้นเป็นกิจวัตรก็จะยิ่งสูงขึ้น ในหนังสือบอกไว้ว่า กฎในการปรับเปลี่ยนกิจวัตรสามารถเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ กิจวัตรเท่ากับ ระดับความเชื่อมั่น คูณด้วยการทำซ้ำ ต่อไปเราลองนึกภาพตัวเองสัก 5 ปีหรือ 10 ปีข้างหน้าว่าจะเป็นอย่างไร จะประสบความสำเร็จแค่ไหน และถ้าเราได้ตัวเราในอุดมคติแล้ว ต่อไปการทำกิจวัตรได้อย่างต่อเนื่อง ก็ต้องอาศัยความมั่นใจจากภาพที่เราวาดเอาไว้ในอุดมคติ โดยหลักการในการสร้างความเชื่อมั่นก็คือ ให้จินตนาการว่าใครจะรู้สึกยินดีเมื่อเห็นเราเป็นตัวเองในอุดมคติ เพราะความรู้สึกว่าฉันได้รับการยอมรับจากใครสักคน เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการพยายามทำอะไรสักอย่าง ภาพวันนั้นเราอาจเห็นพ่อแม่ เพื่อน แฟน ที่ทำงาน มาร่วมแสดงความยินดีกับเรา ยิ่งเราวาดภาพในหัวได้อย่างชัดเจนเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีความเชื่อมั่นมากขึ้น เมื่อเรานำระดับความเชื่อมั่นกับพฤติกรรมการทำซ้ำมาประกอบเข้าด้วยกัน เหมือนกับกฎข้างต้น เราก็จะได้สมบัติอันล้ำค่าที่เรียกว่ากิจวัตรค่ะ ยิ่งเรามีความคิดว่าฉันอยากเป็นแบบนี้ชัดเจนมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งสามารถสร้างกิจวัตรได้ง่ายมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสรุปหนังสือ เทคนิคหลอกสมองให้เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ในบทที่2 หวังว่าเพื่อนๆคงตกผลึกอะไรเกี่ยวกับเรื่องการสร้างกิจวัตรไปได้เยอะเลยนะคะ และในตอนหน้าเราจะมาต่อกันในบทที่ 3 ของหนังสือค่ะ ที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่อง ทักษะการสร้างกิจวัตรที่ดีที่สุด แม้แต่คนที่ไม่มีความตั้งใจจริงก็ทำได้ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดกับตอนต่อไปของหนังสือ สามารถกดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเราได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ